สวัสดีครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร 90 วัน พระปิดตายอดเศรษฐี สปป.ลาว ภัทรภูภู รหัส 728 ครั้งที่ 78 วันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2569 บัดนี้เป็นครั้งที่ 78 ตรงกับวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2569 ข้าพเจ้านายสมพงษ์ ภัทรรัตนานนท์ ภัทรภูภู รหัส 728 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ ตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูมา มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุสังคะเมยยามะ อุปะสังคะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถา ภาเสยยามะติ อะคะโถ ตา เทวะตา เสยยะถาปิ นามะ ภะคะวา ปุริโส สัมมัญชิตัง วา พาหัง ปะสาเลยะ ปะสาลิตัง วา พาหัง สมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะคะโถ ตา เทวตา ภะคะวันตัง อภิวาเทตวา เอกามันตัง อัฏฐังสุ เอกามันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ภวานัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคตัมหะ อิมัง ธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะ ปราชิตสังคติ อะคะโถ ปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัตระ ภิกขโว สัมมาทหังสุจิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สาระทีวะ เนตานิกะเหตวา อินทิยานิ รักขันติ ปันทิตาติ อะคะโถ อปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เชตวาขีลัง เชตวาปะริคัง อินทรขีลัง โหรัญจะมะเมชาเตจรันติ สุทาวิมาราจักขุมตาสุตันตา สุสูนาคติ อะคะโถ อปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติ อปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อะคะโถ ภะคะวาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรามายวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตาลาหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรามายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาลาหิอาจิกขิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังนามาสิกาโรธาภาสิสสามิติ เอวันพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยถาทุมาตาทัสสิตาเยสิตาสิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะลันลีนาโลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาธรรมนัสสาสุทธาวิปัสสนามาลาวิเลวิลาพิยโยปัญจสเตนะตวาวเนกปีละวัฏเวตโตอมันติสัทธาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตูระหุยนังอามานุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสาสานังอามานุสานะ มัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุทธาหุงตัญจะสัพพังอภิยายะวิวัคคิตวานะจักขุมาตโตอมันติสัทธาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยหุหังกิตยิสามิคีลาหิอนุปุพโส สตสหัสสาวายะขาทุมา กาปิละวัฏวาอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมาวตายักขานานาตวายโนทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candaseno kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino, kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
อาโปจะเทวีปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานัตเวโนทิมันโตจุติมันโตนาวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงวิกุณังสมิติงวนังเวนทูจะเทวีอสลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทัสมาคูปุลคิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยัตมาคูปุลคิตานักขัตตานิปุลคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปะคะปุลินทโทสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวโนทิมโตจุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชาลามัคขิสิคาลิวะอลิทกาจะโลชาจะอุมาปุพานิพาสโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวโนทิมโตจุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง สมนามะสมนามานุสามานุสุตตมาทิธาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาถาคูหายโยเทวายโยเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานัตวโนทิมโตจุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังสุกากามลุมาอารุณาอาคูเวนะคสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทเสเตทัสถากายาสเพนานัตเวโนทิมโตจุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังเขมิตาตุสิตายามากัตตกาจะยสัสสิโนสัมพิตการามะเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอาถาคูปาลานิมิตาทเสเตทัสถากายาสเพนานัตเวโนทิมโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนานัตเวโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเจสติสาสหปวุฒชาติมะขิลังโอคาตินนามาสวังทักเขโมคาตรังนาคังจันทังวาสิตาติตังสุภมาปรมโตจักปุตตาอิทิมโตสาสันนังกูมาโรติโสจะโสปาขาสมิติงวนังสาสภามาโลกานังมหาภามาทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยสัสสิโสทเสธาอิสราอาคูปัญจกวัสสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสเพพิงเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลาเสนาภิกามิปันสกันหสมันทิยังเอถะคันถะพันธะลาเกธาพันธมัตถุโวสมันตาปริวา เลถะมาโวมุนจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหันจะสลังกัตตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุวัตติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสพังอภิยายาวิวัคคิตวานะจักคูมาตโตอมติ สัทธาสาวเกสาสเนระเต มาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาเกหิปกามุงเนสังโลมันปีอัจฉยุงสพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยปาลกรนะเมนะโมเมพุทธเตชะสาลาตานาตายะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปาละเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตังคังคาจะสัพพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคคนละตนละนิสัยนิไลเสนะเมรุราชพระนรสีชัยยะชัยยะคัมภีรโสตีนาเคทนาคีปีศาจจะภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลกีชัยยะชัยยะสังคีสุตธานมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากุราคันทกชัยยะชัยยะคัจฉคนนาตุรงสุการาผู้ชงสีหพยคาทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาสยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุนาสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังคลธัญญาภวะเกชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะลักขเสสุราพุทธเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทขานาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะเมสุโลหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุตโกวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรลุตโนปิจะอคีวายโยจะปาจุนโหกุมารโรธาตารัตโกอัฏฐารัสสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธีภวันตุเตเอเตนะ พุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคลังชัยโยปิพุทธศาสลิมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสพมะคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธศาสลิมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณาเมสิโน ชัยโยปิพุทธศาสลิมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธศาสลิมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะ ชัยยะตถาสุปันนาคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธศาสลิมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาคคณาเมสิโน Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā kāyasukhaṃ cittasukhaṃ arahantu yathārahaṃ. บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve.
ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารามาตปิง อโหรัตตมาตันตัง ภัทเทกรัตโตติ สันโตอจิกขเตมุนิ ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตัวว่าตนของเรา อุทวังชีวิตตัง ชีวิตของเราไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อาวัสสัง อาวัสสังมายามริตพัง อาเราพึงตายเป็นแท้มรณะ ปาริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่ที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอาจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน คันปราศจากวิญญาณ อุทโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้ท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวตาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายธรรมิโน ความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิโรชันติ ขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายอย่างเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามาลันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะ มาริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหัง มริสสามิ จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกัสสุลังกัมมังสเปหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามาติชังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทสวดปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. บทสวดสุมังคลคาถา Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาเจ้า เทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทางสามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ ครับ และในวันนี้กับผมนายสมพงษ์ ภัทรรัตนานนท์ ภัทรภูภู รหัส 728 ขอจบกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรเพียงเท่านี้ครับ